ใช้งานโลกคริปโตยังไง
ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับผม
ครับผมกับ
กับผมตีโดนะ
ผมตีแชมป์ครับ
ผมสำหรับใครที่รับชมรับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์ฮะก็สามารถกดติดตามกันมาได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันครับ ในเมื่อโลกของสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นโลกที่อาจจะเป็นโลกอนาคตเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วมันก็น่าจะสะดวกสบายอะไรหลายๆอย่างอ่าสำหรับโลกอนาคตนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลากหลายปัญหาครับที่แน่นอนครับว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
คือด้วยความที่เราไม่ได้ถือมันอยู่กับตัว
อืม
อืมการเก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะมองไม่เห็นมาตรการการป้องกัน
อืม
นะครับ หลายๆคนก็อาจจะถูกแฮ็กอ่าถูกโจมตีถูกขโมยรหัสอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าหลายคนอาจจะได้ยินมาแล้วว่าบล็อกเชนเนี่ยมันมีระบบป้องกันการแฮกระดับหนึ่งก็มีความปลอดภัยแต่ว่าก็ยังมีข่าวการโดนแฮกอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ เออแล้วสรุปมันแฮ็กอะไรยังไงแล้วบล็อกเชนมันปลอดภัยไม่ใช่เหรอเออแล้วทำไมยังมีคนโดนแฮ็กล่ะเอออะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาเกริ่นก่อนเลยว่า
ครับ
บล็อกเชนเนี่ยเขาไม่ได้ถูกแฮ็กนะในข่าวที่ผ่านๆมาแน่นอนครับว่าอาจจะมีการถูกโจมตีอะไรบ้างนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่ถูกแฮ็กเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยถูกขโมย
ครับ อืม อืม
wallet เออหรือว่าอาจจะถูกขโมยรหัสผ่านอะไรแบบนี้มากกว่าครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆมันมีวิธีการป้องกันอีกหลากหลายเลยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันว่ามันมีวิธีการที่จะใช้งานโลกคริปโตในการเก็บรักษาหรือว่าการโอนการอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้นครับอ่าเกริ่นกันก่อนเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างติแชมป์
อืม ครับผม ครับ อืม ครับ อืม ครับผมก็วิธีการป้องกันฮะก็จะมีอยู่สี่วิธีหลักๆด้วยกันครับ
ครับ อืมอืม
เราไปทีละอย่างเลยเอาเอาอย่างแรก
อ่าเอาอย่างแรกก่อนไปทีละอย่างเลย
เอาไปทีละอย่างเลยอย่างแรกก็คือวิธีการทำธุรกรรมเทคนิควิธีการทำธุรกรรมที่ปลอดภัยนะฮะก็คือ
ครับผม การโอน
การโอนใช่แทนที่เราจะโอนก้อนใหญ่ก้อนเดียวปั้งหนึ่งครั้งเลยเนี่ย
อ่า เออเออครับ
เราย่อยซอยเป็นทีละก้อนเล็กๆแล้วก็ทำหลายๆครั้งดีกว่า
อ่าถึงแม้ว่า มันอาจจะเปลืองค่าธรรมเนียมนิดนึง
อืม
อืมอืมแต่ว่าด้วยความที่เราถ้าสมมติว่าโอนก้อนใหญ่ทีเดียวเนี่ยเออบางทีเขาโอนกันเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ อืม
เออเอออย่างเงี้ยถ้าในกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือการที่โอนผิด address
ใช
เอ่อหรือแม้กระทั่ง address ถูกแล้วแต่โอนผิด
อืม
chain
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยป้องกันในส่วนนี้ด้วย
ใช่ครับผม
นะ ติโดชอบเหมือนกันนะว่าการโอนที่แบบค่อยๆโอนอ่ะเหมือนกับว่าครั้งแรกเนี่ยเราก็ลองก่อนเนาะ
ครับผม
ลองก่อนว่าเออเราโอนไปถูก address หรือเปล่า
ใช่
โอนถูก chain หรือเปล่าเออเมื่อเราโอนถูกแล้วเนี่ยเออค่อยโอนจำนวนที่เหลือตามมาอาจจะแบ่งครึ่งค่รึ่งอะไรอย่างงี้นะครับเผื่อว่าในกรณีที่เราโอนผิด
อืม ใช
chain จริงๆเนี่ยแน่นอนครับว่ามันตามตัวไม่ได้
อืม
เออเราโอนไป address ไหนไม่รู้แหละ
อืม
เออมันตามมันตามไม่ได้ละก็ เออก็อาจจะต้องจำใจเสียเงินจำนวนนั้นไปนะฮะเพราะว่าเรากรอกผิดเองอ่ะ
ใช่เพราะว่า อืมถ้าพูดถึงการโอนเงินในบล็อกเชนเนี่ยมันต่างจากการโอนเงินในธนาคารตรงที่แบบอย่างธนาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอนผ่านเลขบัญชีหรือผ่านพร้อมเพย์ผ่าน
ครับผม อืม ครับ
คิว อาร์ Code อะไรเงี้ย
อ่า
ทุกๆครั้งที่เราจะกดโอนเนี่ยมันจะมีให้ยืนยันใช่ไหมฮะแล้วเราจะเห็นชื่อใช่แต่ว่าในบล็อกเชนเนี่ยไม่มี
อ่ายังมีชื่อบอกด้วยใช่อ่า ใช่ครับผม
ไม่มีอะไรบอกแล้วไม่มีการยืนยันคือกดก็คือกไปเลยนั่นเอง
กดก็คือไปเลยแล้วก็ใช้การยืนยันจากคนอื่น
ใช่ ใช่เป็นการ
อ่า
pending
ครับผมเออเราไม่รู้ด้วยนะว่าโอนไปให้ใครแล้วตามตัวคืนก็ไม่ได้
อืม ใช่ตามไม่ได้ด้วยแล้วก็ระบบการทำเนี่ยเรียกว่าใช้เวลาค่อนข้างนานมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
นะครับ อืม ใช่ครับผม เอ๊ะแล้วเงินเงินตอนที่มันคือมันจะมีช่วงจังหวะที่เรียกว่าเงินออกจากกระเป๋าไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ยังไม่เข้ากระเป๋าปลายทาง
ใช่
เออจังหวะนี้เนี่ยมันจะ มันจะทำให้คนที่แบบไม่มั่นใจว่าโอนถูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันจะอ่าเรียกว่าใจหาย
อืม ใจหายใช่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละครั้งในการโอนเนี่ยใช้เวลาในการโอนไม่เท่ากันด้วย
เออ ครับ ใช่ใช้เวลาการโอนไม่เท่ากัน
บางครั้งสิบนาทีบางครั้งเป็นชั่วโมงก็มี
อ่า
ครับผม
อ่าหรือบาง chain เรื่องค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยก็อาจจะถูกหน่อยก็อาจจะเลือกลองเอ้ยมันมีเทคนิคนะว่าถ้าสมมติว่าเราจะโอนแบบนี้เนาะ
อืม อืม ครับผม อืม
เออก็อาจจะเลือกโอน chain ที่ค่าธรรมเนียมถูกหน่อย
อืม
อ่าที่แบบใช้เวลาระยะเวลาในการโอนอาจจะไม่นานเออยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ
อืม ครับผม
อย่างเช่น Ethereum เนี่ยเออแน่นอนครับว่า มันเป็น chain ที่ใหญ่
ครับผม
อ่าหลายคนก็ไว้วางใจได้อ่าแต่ว่าปัญหาก็คือค่าธรรมเนียมที่แพงมากเออ
อืม อืมใช่
แพงแพงมากเลยทีเดียวรวมถึงระยะเวลาในการโอนเนี่ยที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะเราอาจจะคิดว่ามันก็ไม่ได้นานอะไรแต่ว่าด้วยความที่มันมี chain ใหม่ๆเกิดขึ้นมาตอนนี้เนี่ย
ใช่
ด้วยความที่แบบแข่งกันแข่งกันแบบเออหลักวินาทีเลยอ่ะ
อืม
อ่าทำให้เราดูเหมือนว่า Ethereum เนี่ยเออมันนานเนาะเออจริงๆมันก็นานก็อาจจะเลือกที่ว่าแปลงเป็นสกุลเงินอื่น
มันนานใช่ อืม
ที่ค่าธรรมเนียมถูกลงบางคนก็จะเออ
อืมแล้วก็โอนผ่านเชนอื่นใช่ไหม
ใช่บางคนก็อาจจะเลือกเป็นแบบโอนผ่าน บี เอ็น บี โอนผ่าน Binance
อืม อืม
เออหรือว่ามี เหรียญอื่นๆที่ค่าธรรมเนียมถูกกว่าอะไรเงี้ยเออก็เลือกลองเลือกดูกันได้นะครับ
อืม ใช่แล้วค่อยเราเราค่อยเอามา exchange ทีหลัง
ใช่ใช่ครับผมก็โอนไปก่อน
อืม
โอนไปก่อนแล้วก็เก็บเป็นเหรียญนั้นแล้วค่อยมาเปลี่ยน swap อีกทีนึง
อืม ครับผม
อืมก็ได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการโอนนะครับ
ใช่
เพื่อที่จะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดค่าธรรมเนียมมากขึ้น
ครับผม
นะ
และนี่ก็คือวิธีแรกในการป้องกันเองวิธีต่อไปดีกว่าครับ
ใช่ครับผม อืม ครับผม
วิธีต่อไปก็คืออันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในคลิปวงการคริปโตเท่านั้นเรียกว่ามีในทั้งโซเชียลเลยก็คือการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นหรือว่า two factor
เออ อ่า two two factor authentication นะ
ใช่ครับผม
ทูเอฟเอ
ใช่ครับ เออใช่
อ่า
ทู เอฟ เอ ซึ่งไอ้ระบบนี้เนี่ยคือมันเป็นระบบที่ยืนยันก็ตามชื่อนะฮะยืนยันสองสองขั้นใช่ไหมก็คือทั้ง
อ่า
login แล้วก็ยืนยันรหัสที่เขาส่งไปในซอฟต์แวร์ two factor นั้น
ครับผม อ่าอย่างเช่นสมมุติว่าอ่าสมมติติโดล็อกอินเข้า Binance
ๆครับผม
นอกจากที่จะต้องใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน
อืม
อ่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้ยืนยันอย่างเช่นอาจจะยืนยันผ่านตัว เอส เอ็ม เอส
อ่า
อ่า อาจจะยืนยันผ่านตัวอีเมล
อืม
ส่งรหัสมาที่อีเมลแล้วเราก็เอารหัสนั้นไปกรอกหรือว่าผ่านตัวถ้าเป็น
ครับผม
Binance ก็จะมีตัวยืนยันของตัวเอง
อืม
อ่า Binance Authentication หรือว่าบางเจ้าก็จะใช้เป็น
ใช่
Google
อืม
Authentication อะไรอย่างนี้
ใช่
อ่าก็ใส่รหัสไปจะเป็นการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยในเรียกว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าในแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
ก็มีการยืนยันตัวตนแบบนี้เหมือนกัน
ใช่เรียกว่าจริงๆแล้วมันใช้ได้กับหลายแอปมากๆ
นะ ใช่ครับผมแล้วก็แนะนำว่าควรจะเปิดไว้ถ้าแอปที่เราใช้เนี่ยรองรับอ่า
ครับผม ใช่ ควรเปิดไว้ทุกแอปที่มันรองรับเลย
ใช่ครับผมจะช่วยลดปัญหาที่อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่าแบบ ไลน์ ถูกแฮ็กเฟซถูกแฮ็กอะไรเงี้ยเออก็แนะนำว่าควรจะเปิดไว้ดีกว่านะครับ
อืมครับผม ใช่ ครับผม
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในตอนนี้นะ
อืม
ถ้าเทคโนโลยีในตอนนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่มันอัปเกรดขึ้นไปมากกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งครับผมนั่นก็คืออันตะกี้เรารู้จักกันในชื่อ
ครับผม
ทู เอฟ เอ
ทู เอฟ เอ ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ก็จะมีชื่อใหม่มาครับผม ยู ทู เอฟ
ยู ทู เอฟ นี่
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่แพร่หลายนะแต่ว่าตีโดเท่าที่ศึกษามาเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากเลย
ครับผม อืม ครับผม
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะซื้อมาใช้แหละ
อืม
อ่าเพราะว่าราคามันก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก
ไม่ได้แพง ใช่
อ่าอ่าคือมันจะเป็นระบบที่เรียกว่าเหมือนกับอ่าคล้ายๆหลักการทำงานก็คล้ายๆกันกับตัว ทู เอฟ เอ ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนอีกชั้นหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าการยืนยันตัวตนชั้นนั้นเนี่ย
ครับ
จะใช้เป็นตัวฮาร์ดแวร์แทนละ
อืมจากปกติเนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์
อ่า ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นซอฟต์แวร์เนาะไอในกรณีที่
ครับ
worst case หรือแบบเลวร้ายที่สุดอ่ะ
อืม อืม
โทรศัพท์เราหาย
อืม
อ่าแล้วเกิดมิจฉาชีพเนี่ยเข้าสามารถเข้าปลดล็อกโทรศัพท์เราได้เนี่ยสามารถเข้าใช้งานแอปได้เนี่ย
ครับผม อืม
เท่ากับว่าสมมุติว่าเราจะเข้าเฟซเข้าเอ่อสมมติอ่ะ Binance
อืม Binance
จะเข้า Binance เลย
ครับผม
อ่าการยืนยันตัวตนแบบ ทู เอฟ เอ อ่ะ
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ในเครื่องนั้นหมดเลย
ใช่
เออเขาสามารถเข้า Google Authentication ได้
อืม
เขาสามารถเข้าอีเมลเราได้
ใช่
เออซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจะเหมือนเป็นช่องโหว่ช่องหนึ่งก็ได้
อืม เพราะว่าถ้าเขาเจาะแอปนั้นได้เนี่ย
นะ
เขาได้เขาได้ทุกแอปของเราทุกแอคเขาใช่
ทั้งหมดเลยใช่ อ่านั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เกิดเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
นั่นหมายถึงว่าการที่เขาจะเข้ารหัสอะไรของเราได้เนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาจะต้องเอาตัวมันจะหน้าตาเหมือนแฟลชไดรฟ์เออเขาจะต้องเอาตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้เนี่ยไปด้วย
ฮาร์ดแวร์ อ่าใช่ครับ อืม อืม
อ่า
ก็คือแฮ็กแค่ทางออนไลน์ไม่ได้แล้วต้องมีการแฮ็กออฟไลน์ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ก็คือต้องขโมยขโมยจากบ้านเราเลยเออ
ครับผม ใช่ต้องขโมยใช่ ต้องขโมยเท่านั้น
นั่นแหละฮะก็เป็นเหมือนการเสริมความปลอดภัยด้วยหลักการทำงานของมันครับก็คือเหมือนเราสมมุติว่าเราจะเข้าแอปเนาะเออพิมพ์รหัสผ่านพิมพ์อะไรไปเรียบร้อยแล้วพอมันให้ยืนยันตัวตนเนี่ยถ้าเราเข้าผ่านคอมพิวเตอร์เขาก็จะเรียกให้เราเนี่ยเสียบแฟลชไดรฟ์เออเสียบตัวนั้นน่ะเข้าไปเหมือนกับในหนังแฮกเกอร์เลยแบบเออแล้วเข้าล็อกอินปุ๊บเสียบปุ๊บเข้าต่อได้
ครับผม อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
อ่าอารมณ์อย่างนั้นเลยหรือว่าถ้าเข้าผ่านโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นการแตะผ่านตัว
ครับผม
เอ็น เอฟ ซี เออแตะผ่านด้านหลังโทรศัพท์
อืม ครับผม
เออก็ถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้จริงๆ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือก
ครับ
เผื่อสำหรับว่าใครที่เออสนใจแบบอยากจะเพิ่มความปลอดภัยให้นะเพราะว่าเอาค่าตัวน้องเนี่ย
ครับผม
เท่าที่ดูนะ อยู่ประมาณหลักพัน
พันต้นๆ
เออพันต้นๆเอง
ถือว่าถูกมากๆความปลอดภัย
ถือว่าถูกเมื่อเทียบกับ อ่าความปลอดภัยแล้วก็เหมือนเอาเงิน หนึ่งพัน เนี่ยมาป้องกันเงินไม่รู้จะกี่หมื่นกี่แสนเออของเรานะ
อืม มหาศาลแค่ไหนใช่ครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม
ครับผม
แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังมีอีกอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
อ่าที่มันจะเชื่อมโยงไปยังอ่าเรียกว่าการป้องกันอีกแบบหนึ่ง
อืม
เออนั่นคือเป็น Hardware Wallet
อืม
เออเดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงกัน
ครับ
กับเรื่องของ ยู ทู เอฟ กับ Hardware Wallet เนาะเดี๋ยวให้ติแชมป์อธิบายเรื่องของ
ครับผม
Hardware Wallet กันก่อน
ครับผมก็คือวิธีที่สามก็คือในการป้องกันเงินของเราก็คือ
นะ ครับ
Hardware Wallet
อืม
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ยินแล้วก็ศึกษามาพอมาแล้วว่า Hardware Wallet เนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม อืม
มันก็คือนั่นแหละฮะกระเป๋าที่เปลี่ยนจากซอฟต์แวร์เป็นฮาร์ดแวร์
ครับ
ระบบความป้องกันเนี่ยก็จะสูงขึ้นวิธีการก็คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือ
อืม อ่าอ่า
การส่งการยืนยันเนี่ยคือปกติกระเป๋าเราเนี่ยมันเป็นกระเป๋าในซอฟต์แวร์ใช่ไหม
ครับผม
wallet
ใช่ใช่
crypto wallet เนี่ยซึ่งมันมีการล็อกอินแล้วก็ยืนยัน สิบสอง เฟสอะไรพวกนี้
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีการแฮ็กกันได้ถ้ามันเป็นซอฟต์แวร์แต่ว่าถ้าเป็นเราเป็นเรามี
อ่า
hardware wallet ขึ้นมาการที่เราจะย้ายไปเชื่อมกระเป๋าที่อื่นหรือว่าใน
ครับผม
device อื่นเนี่ย
อืม
การจะยืนยันเนี่ยเขาก็จะส่งมาผ่าน hardware wallet
อ่า ก็คือเราต้องกดเป็นปุ่ม เป็นปุ่มแบบ physical
ใช่ ใช่ทั้งการทำธุรกรรมหรือว่าการเชื่อมกระเป๋าใหม่อะไรพวกนี้เนี่ย
อ่า ครับผม
นั่นหมายความว่าการที่แฮกเกอร์จะแฮกเนี่ยเขาจะแฮกแค่
อืม
wallet ไม่ได้ละเขาต้องแฮกพร้อมกับ hardware wallet ด้วย
ใช่ ก็คือเหมือนต้องเอาตัวไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ไปไปยืนยันด้วย เหมือนเป็นเรียกว่าเป็นลายเซ็น
ใช่ อืมใช่ครับผม
เออ ถึงจะแอปพูฟว่าแบบเออสมมุติเราจะโอนเงินจำนวนนี้นะ
อืม
เออ แต่ว่าเราเราไม่ได้เซ็นอะก็คือมันก็เลยโอนไม่ได้
อืม ใช่
เออแต่ถ้าเราจะเซ็นเนี่ยเราต้องกดปุ่ม
อืมใช่ครับผม
เออซึ่งไอการกดปุ่มตรงนี้เนี่ยมันเป็น physical เนาะ มันไม่ใช่แบบปุ่มดิจิตอลที่แบบแฮกเกอร์สามารถเจาะเข้ามาแล้วก็ให้เรากดปุ่มอัตโนมัติได้
อืม อืม ใช่
เราต้องเป็นคนกระดิกนิ้วเอง
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นที่จะป้องกันได้สูงขึ้นนั่นเองครับผม
นะ ใช่ครับผม อ่า รวมไปถึงการเก็บเงินเนี่ยอ่าหลายๆคนก็มันจะมีการเก็บเงินตั้งแต่เก็บเงินในแพลตฟอร์มเนาะเออแพลตฟอร์มกระดานเทรดต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมองอย่างแรกเลยเราไม่ได้เป็นเจ้าของกระเป๋า
อืม
เราแค่ไปฝากเงินฝากเหรียญของเราเนี่ยไว้กับกระเป๋า
ครับ
อ่ากระเป๋าของแต่ละแพลตฟอร์มที่เราไว้วางใจ
อืม
นะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกขั้นหนึ่งก็คืออย่างที่ติแชมป์บอกไปว่าเป็นซอฟต์แวร์ wallet
Hardware Wallet ใช่ครับ
อ่าอย่างเช่นอ่า MetaMask อะไรอย่างนี้
อืม อืม
โอเค ซึ่งตรงนั้นอ่ะเราอาจจะเป็นเจ้าของกระเป๋า
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าด้วยความที่กระเป๋าเราก็เป็นซอฟต์แวร์อยู่ดี
อืม
นะในเรื่องของการโจมตีอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้อ่าไม่อยากพูดว่าง่าย
อืม
อ่าอยากพูดว่ามันง่ายกว่าตัวฮาร์ดแวร์
ง่ายกว่าฮาร์ดแวร์ใช่ครับ
อ่าครับผม
อืม
มันยังมีอาจจะเรียกว่าช่องโหว่อะไรหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
อืมก็คือถึงแม้เราจะเก็บเงินอยู่ใน MetaMask เนี่ยความปลอดภัยมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มันเคยมีข่าวเหมือนกันว่าแบบเรื่องของการแฮ็กรหัสเอออย่างเช่นเข้ารหัส
อืม
MetaMask ได้
อืม
อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เคยได้เชื่อมตัวฮาร์ดแวร์เลยอ่ะ
ครับผม
อืมตรงนั้นน่ะมันสามารถแฮ็กได้ง่ายๆ
ใช่เพราะว่าต่อให้บล็อกเชนเนี่ยมีการป้องกันที่สูงแค่ไหนนะฮะแต่ว่าการการโจรกรรมสมัยนี้เนี่ยมันก็ยังโจมตีในฝั่งของบุคคล
นะ ครับผม อ่า ใช่
มากกว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์
ใช่ใช่ครับผม
นั่นหมายความว่า ซอฟต์แวร์ wallet เนี่ยโอ้โหโดนแฮ็กง่ายมากเพราะว่าผู้คนเราเนี่ยหลงกล
อืม เออใช่อาจจะแค่บอกรหัส
คลิกอะไรเงี้ยง่ายมาก
เออ บอกรหัสก็อาจจะเข้าได้เลยอืม
ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าการมี hardware wallet เนี่ยต่อให้เราเผลอบอกรหัสไปแล้วเนี่ยแบบอย่างน้อยอะเราเผลอแบบพลาดไปหนึ่งก้าวเนี่ย
เออ ครับผม
เราก็ยังหนึ่งก้าว backup ไว้ว่ามันยังไม่สามารถโอนได้เพราะว่า hardware wallet อยู่ที่เราอะไรอย่างนี้ใช่
อืม เออ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ สิบสอง phrase อย่างที่บอกไป
อ่าครับ
มันจะเป็นวลี
อืม
วลี สิบสอง คำที่แต่ละ
ครับ
wallet เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันใช่
อ่าตรงนั้นเนี่ยก็คือการที่เราใช้ซอฟต์แวร์ wallet เนาะ
ครับ
เออเขา gen ตัว สิบสอง phrase มาให้อ่ะ
อืม
เขาก็ gen ผ่านหน้าจอ
ใช่
ซึ่งมันมีเรียกว่าช่องโหว่อ่านะครับ
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีแฮกเกอร์อะไรเนี่ย ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ Windows แท้ เออ
อื
หรือว่าอาจจะมีไวรัสอยู่ในเครื่อง
ม อืม
เออ มันเสี่ยงตรงนั้นเลยนะ
ใช่
ซึ่งไอการที่เรามี hardware wallet เนี่ย การที่เรา gen กระเป๋าใหม่ขึ้นมา
ครับ
อ่า การแจ้ง hardware wallet ไอ้สิบสอง phrase ตรงนั้นน่ะจะแจ้งในตัว
อืม
wallet ของเราเลยนะ
เท่านั้น
อ่า แล้วเราก็ควรจะจดไว้ในที่ที่ออฟไลน์
อืม ใช่อย่างเช่นจดในกระดาษจดในอะไรก็ตามที่มัน
อ่า บางคนจะสลักอะไรทิ้งไว้ก็ได้แล้วแต่อ่า
ใช่ที่ไม่เกี่ยวกับ device แบบ
ไม่ควรเก็บในมือถือ ไม่ควรเก็บในคอมพิวเตอร์โดยเด็ดขาด
ใช่ ใช่ ต่อให้คนจะบอกว่าถ่ายภาพโดยที่ไม่ได้อัปโหลดอะไรก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ไม่ควรเลย
ใช่ครับก็ไม่ได้ใช่
นะ ต้องจดไว้อย่างเดียวเท่านั้น
จดไว้อย่างเดียวใช่ครับ
ซึ่งถ้าไอตัว สิบสอง phrase ตัวนั้นน่ะ หรือ สิบสอง คำตัวนั้นน่ะหลุดออกไปได้
อืม
นั่นหมายถึงว่าคนที่พอจะรู้เรื่องหน่อย
อืม
เออ สามารถเข้าถึงกระเป๋าเราได้เลย แล้วก็สามารถโอนเงินทั้งหมดออกไปได้เลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive แล้วก็สำคัญพอสมควรเลย
อืม
นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสำหรับใครอยากจะเจาะลึกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลึกๆเนี่ยเออคอมเมนต์มาบอกได้
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะเจาะลึกเรื่องของฮาร์ดแวร์ เพราะจริงๆมันยังมีอีกเยอะแยะเลยหลายเรื่องเลย
อืม ใช่อันนี้แค่เป็นเบื้องต้นเฉยๆครับผม
ใช่ครับผม เอาง่ายก็คือเหมือนเราอ่ะตีความสรุปก็คือเหมือนเราเอาเงินเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวออฟไลน์
อืม
อ่ะซึ่งเออเดี๋ยวค่อยเจาะลึกอ่าตรงนั้นค่อยเจาะลึกว่ามันอาจจะเป็นแค่กุญแจบ้านอะไรเงี้ย
ครับผม
เพราะว่าเงินเราก็ถูกเก็บไว้ในระบบบล็อกเชน
อืม อืม
อ่าเยอะแยะเลยครับผม
มีเยอะแยะครับ
อ่า อ่าก็ขอติดไว้ก่อนแล้วกันเรื่องนั้นอ่ะอืม
ครับผมใครสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะ
ใช่ครับผมอ่าแล้วก็ที่ติดไว้ตะกี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัว Hardware Wallet เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันยังมีระบบที่สามารถทำตัวเองเนี่ยเป็นตัว ยู ที เอฟ
อืม
อืมได้ด้วย
ครับผม
อย่างเช่นยี่ห้อ อันนี้ขอพูดยี่ห้อเลย เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อดังอยู่ละ
ครับผม อืม
อย่างเช่นตัว Trezor แล้วก็ Ledger
อืม
สองยี่ห้อนี้เนี่ยเท่าที่ติโดหาข้อมูลมานะ
ครับผม
อ่าจะมีระบบที่สามารถทำตัวเองเนี่ยให้เป็นตัว ยู ทู เอฟ ได้ก็คือเหมือนเราสมมุติว่าเราจะเข้าล็อกอินบัญชี
อืม
Binance
อืม
อ่าตรงนี้เนี่ยเขาสามารถคือทำให้บัญชีของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นโดยการถ้าเราล็อกอินใส่รหัสผ่านไปแล้วอะ
ครับผม
เราจะต้องเสียบตัวตัวตัวเรียกว่า Hardware Wallet
Hardware Wallet อืม
อ่า อีกครั้งหนึ่งถึงจะเข้าใช้งานบัญชีได้ ถึงแม้ว่าอ่า wallet ของเราเนี่ยจะเป็นคนละบัญชี
ครับผม อืม
คนละอะไรกับตัว Binance นะเออก็สามารถใช้ได้
อืม ก็ใช้ร่วมกันได้ครับผม
อ่าหรือแม้กระทั่งใช้แบบ Facebook
อืมก็ใช้ได้เหมือนกัน
เออ ใช้ได้เหมือนกันแบบ
ครับผม
จะเข้า Facebook หรือเข้าบัญชีอีเมลของเราทีหนึ่งอ่ะจะต้องมี
อืม
Hardware Wallet ตัวนี้
อืม
อืม
เรียกว่าถ้าซื้อ Hardware Wallet ที่มีฟังก์ชันนี้เนี่ยก็ถือว่าควบคู่ไปเลย
ก็ ควบคู่ไปเลยนะ
ประหยัดคุ้มเหมือนกันครับผม
ครับผมถึงแม้ว่าค่าตัวน้องอาจจะสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
เออ แต่ว่า
แต่
เออก็ลองลองชั่งใจกันดูว่าเงินในสมมติว่าเงินในอ่า wallet ของเรา
ครับผม
อืมเงินในบัญชีของเราเนี่ยมันคุ้มค่าพอที่เราจะเสียเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะปกป้องมันไหม
อืม ครับผม
อ่าก็ลองชั่งใจกันดูนะ
ครับผม
ว่าแบบเออสมมุติบางคนมีเงินเยอะๆเนี่ยก็อยากจะปกป้องก็คุ้ม
อืมแต่ถ้าบางคนมีเงินหลักร้อยก็ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้
เออก็ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อนะ
ก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับผม
อ่า อันนี้จะเป็นการพูดถึงว่าเออเมื่อไหร่เราควรจะจำเป็นอะไรเงี้ยอืมอืม
อืมใช่
ก็นะฮะสามารถชั่งใจกันได้อะก็ตัดสินใจกันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการลงทุน
ครับผม
นะครับอ่า
เอาประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ครับผม
ต่อไปก็เป็นวิธีสุดท้ายครับผม
ครับสำอืม
วิธีสุดท้ายเนี่ยคือเป็นวิธีแบบทางแบบว่ากายภาพละ
อ่าครับผม
ก็คือใช้งานในแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือนั่นเอง
อ่าเพราะว่าเอาตามตรงในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยในอย่างเช่นในปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ย
ครับผม
มันมีการเกิดขึ้นใหม่ของแพลตฟอร์มที่เออเยอะมากๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มในแบบ
เยอะมาก
ระดับอ่าหลากหลายประเทศรวมถึงอาจจะเป็นแพลตฟอร์มเล็กๆในแต่ละประเทศที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ครับผม
เออมันมีทั้ง จริง
อืม
และไม่จริง
ใช่ครับผม
เออ ก็อยากจะให้แบบ สมมุติว่าเราตัดสินใจที่จะเทรดในกระดานไหนเนี่ย
อืม
ตัดสินใจกันนิดนึงแบบชั่งใจกันนิดนึงรวมถึงหาข้อมูลของกระดานเออแพลตฟอร์มที่เราจะใช้งานอ่ะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่กระดานเทรดนะแพลตฟอร์มที่เราจะเก็บเงินด้วย
อืม อืมทุกอย่างเลย
อืม ทุกอย่างเลย
ครับผม
อ่าถ้าเป็นไปได้นะอ่าถ้าพูดไปก็เหมือนจะแบบโจมตีเจ้าเล็กๆเออแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวของตีโดเนี่ย
อืม ครับผม
จะเลือกกระดานเทรดที่ใหญ่แล้วก็ไว้ใจได้
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเราฝากเงินจำนวนไม่ใช่น้อยๆอ่ะอยู่กับตรงนั้น
อืม ใช่ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับผม
เออ อ่า ครับผม อย่างเช่นแบบติโดก็เลือกแบบ Binance
อืม
Binance เขาเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ของโลก
ครับผม
เออหรือว่าบางคนก็เลือกที่จะไปทาง Bitkub เออสตางค์อะไรเงี้ยซึ่งเป็นกระดานเทรดที่เออคือไว้ใจได้
อืม อืมครับผม ไว้ใจได้ใช่
อ่าสามารถแบบถูกกฎหมายอะไรเงี้ย
ครับผม
เออแต่มันมีกระดานเทรดที่ติโดเคยเห็นนะอ่าไม่แน่ใจว่าเขาจำลองกราฟมาหรือเปล่าแล้วแบบเป็นกระดานเทรดที่เอาไว้เหมือนแบบมิจฉาชีพ
อืม
เออเขาเอามาแบบทำเป็นเว็บ เออเว็บแบบลวงๆแล้วก็เหมือนเอาไปหลอกแบบ
ครับผม
คนเฒ่าคนแก่อะ
ใช่
เอออย่างนั้นอ่ะ
อันนี้อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าผมเคยศึกษาและเคยเห็นมาประมาณนึงก็คือ
อ่าครับ
มันจะมีเว็บไซต์ที่ทำแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนเป็นแพลตฟอร์มการเทรดกระดานเลย มีกราฟอะไรที่แบบเหมือนเป๊ะทุกอย่างเหมือนเป๊ะไม่ว่าจะเป็นระบบทั้งการแบบ
อ่า เออเออ
future หรือว่า spot อะไรเงี้ยมีหมด
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการพนันตรงที่ว่าเขาโกงกราฟเรา
อ่า
อืมอย่างที่เรารู้กันก็คือ มูลค่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาอิงมาจากแบบมูลค่าของเหรียญจริงๆใช่ไหมครับต่อให้บางแพลตฟอร์มเนี่ย
ครับ จริงๆอ่าใช่
มันจะมีเขาเรียกว่า gap gap ช่องว่างที่
อ่าแบบ อ่าตัวเลขเป๊ะๆอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวอืม
ใช่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เหมือนกันแน่ๆก็คือเส้นทางของกราฟก็คือเทรนขาขึ้นขาลงอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆอ่ะกราฟมันอ่ะมันจะไม่ห่างกันมากถ้าเป็นแบบสมมติแท่งแดงเนี่ยก็จะเป็นแท่งแดงที่ใกล้กันมากๆในแต่ละแพลตฟอร์ม
อ่า ครับ ใช่ ใช่
แต่ว่าไอ้แพลตฟอร์มที่มันโกงกันเนี่ยก็คือเราจะเห็นอย่างเช่นสมมุตินะฮะ
อืม
สมมุติว่าบิตคอยลงอ่า
ครับ
time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าลงแดงสี่แท่งติดเนี่ยทุกอันเนี่ยจะสี่แท่งติดหมดเลย
อ่า อืม
แต่มันจะมีแบบแพลตฟอร์มที่โกงเนี่ยมันจะมีแบบสามแท่งแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นแบบทิ้งไส้ให้มันดูเขียวขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่มันคือการโกงกราฟนั่นเอง
เออ ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าดูแบบแบบแบบ
อืม
time frame ใหญ่เนี่ยดูไม่ออก
อืมอืม
แต่ถ้าดูแบบ time frame หนึ่งนาทีสิบห้านาทีเนี่ยมันจะเห็นใช่ว่าเอ้ยกราฟไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้
จะเห็นละอ่า เพราะว่าบางทีอ่าบางทีบางคนเนาะเขาเทรด future เออไปเทรดในกระดานที่แบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
มันอาจจะมีในศัพท์ที่นักลงทุนเนี่ย ระยะสั้นเขาจะเรียกว่าแบบลากไส้ไปกิน เอส แอล
อืมใช่ใช่
เออ เหมือนเราเราตั้งแบบจุดขาดทุนไว้หรือแม้กระทั่งแบบ
ครับผม
เราไม่ได้ตั้งก็เถอะ
อืม
เออมันเนี่ยลากไส้ไปแค่กินแบบให้เงินทุนเราหมดเลยเออแล้วค่อยกลับลงมา
อืมใช่ ใช่
เอออย่างเงี้ยค่อนข้างอันตรายนะ
หรือว่าให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเว็บไซต์ไหนที่มันโกงกราฟเราเนี่ย
ครับ อืม
สังเกตที่กราฟเนี่ยเขาจะทิ้งไส้ยาวเยอะ
อ่าใช่ใช่
อืมใช่ปกติถ้าเป็นกราฟใหญ่จะมีช่วงไส้สั้นอะไรบ้างหรือว่าไม่มีไส้ก็มีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกราฟโกงเนี่ยทิ้งไส้แทบจะทุกแท่งเลย
เออ อืมอืม เออ
ใช่ก็คือมันเป็นการลากกินเงินเราเนี่ยเองใช่ครับผม
นั่นแหละฮะ ใช่ใช่ครับผมทำให้เราเสียเงินก่อนก่อนที่เราจะได้มันมาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเออกราฟมันไปทางที่ถูกแหละ
อืม
ทางที่เราแบบคิดว่ามันจะไปเออแต่ว่าเขาไปกินแบบให้เงินทุนเราหมดก่อน
ใช่ครับผม ใช
อ่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน
่ อืม
เออนั่นเองฮะ
ประมาณนั้นครับผม
รวมไปถึงยังมีแบบบางเว็บไซต์ที่ติโดเคยเห็นนะเขาจะเป็นแบบ
ครับ
คือเหมือนมีกราฟมีอะไรนี่แหละเออเหมือนให้อารมณ์เหมือนเราเทรดบิตคอยน์จริงๆ
อืม อืม
เออแต่ว่าด้วยแผนงานจริงๆอ่ะเขาเป็นแชร์ลูกโซ่
อืม
เออเขาจะต้องเสียค่าสมัครเออเสียค่าสมัครแล้วก็ต้องชวนคนต่อ
อืม อืม
เออ
ซึ่ง
ตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง อันตรายแปลก
แปลกใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นกระดานเทรดอะไม่มีอย่างระบบนั้นนะ
จะไม่มีกระดานเทรดส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลย
ใช่
ทั้งหมดเลยดีกว่าทั้งหมดเลยดีกว่าสมัครฟรี
เรา ทั้งหมดเลย สมัครฟรีไม่มีการเสียค่าสมัคร
ใช่ไม่มีการเสียค่าสมัครบางบางกระดานอาจจะมีแบบเออค่าแนะนำอะไรแบบถ้าชวนเพื่อนมาอะไรอย่างงี้ปกติอ่าเป็นระบบปกติแต่ว่าเรื่องของการสมัครและเสียค่าสมัครเนี่ยไม่มีแน่นอน
ใช่ครับ อืมอืมอืม อาจจะมี ใช่ครับผม อืมไม่มีแน่นอน
ครับผมก็อยากจะให้ชั่งใจกันตรงนี้ไปด้วยบางทีเนี่ยอ่าคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างงี้เนาะเอออาจจะลองแชร์คลิปนี้ไปบอกพ่อแม่ดูก็ได้ว่าแบบเออมันมีกระดานเทรดแบบนี้นะให้ระวังอ่ารวมถึงดูโครงสร้างอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอ่าเพื่อความไว้ใจก็ไปใช้กระดานเทรดที่มันไว้ใจได้
อืม ครับผม ครับผม ใช่ อืม
เอออันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องของเว็บหลอกอื่นๆอีกนะ
ใช่ มันยังมีเว็บหลอกอื่นอยู่ ถ้าสมมุติว่านอกจากกระดานเทรดเนี่ย
เออ ครับผม
มันก็จะมีเว็บไซต์แพลตฟอร์มอื่นที่เกี่ยวกับคริปโตไม่ว่าจะเป็น GameFi หรือ
อืม
เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้ใช่
เออเออ
ซึ่งไอ้เว็บพวกนี้นะฮะมันจะมีการ
ครับ
เขาเรียกว่ามิจฉาชีพที่ทำเว็บปลอมขึ้นมา
ครับผม
ครับผมคือนอกจากจะมีเว็บที่มันเป็นเว็บสร้างขึ้นมาใหม่ที่มันดูแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่หรือเปล่าเนี่ยนอกมันจะมีเว็บที่สร้างขึ้นมาเหมือนแพลตฟอร์มใหญ่
เออเออ เออ เออ
เป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็น
แบบก๊อปปี้มาทุกอย่างเลยครับ
ใช่ทั้งชื่อโลโก้ interface ยู
อืม
เอ็กซ์ ยู ไอ เหมือนกันหมด
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเรากดเชื่อมกระเป๋าเนี่ยเขาจะให้ใส่สิบสอง
อืม
phrase
อ่า
อืมอันนี้เนี่ยคือชัดเจนแล้วว่ามิจฉาชีพ
อืม
อืม
คืออย่างที่บอกไปเนาะว่าตัว phrase ตัวนั้นอ่ะบางคนอาจจะใช้สิบสอง
ครับผม
phrase ยี่สิบสี่ phrase สามสิบกว่า
อืม
phrase อะไรก็แล้วแต่ต
ใช่คัรับ
วนั้นเนี่ยห้ามบอกใครโดยเด็ดขาด
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นต่อให้เป็นเว็บที่ใหญ่แค่ไหนเนี่ยเขาจะไม่ถามเพราะว่า
อ่า ครับผม จะไม่ถาม
ไม่ต้องใช้ก็ล็อกอินได้
ใช่ครับผมอ่าตรงนั้นเนี่ยถ้าเขาถามปุ๊บเนี่ยอ่าฟันธงเลยฟันธงเลยว่ามิจฉาชีพนะฮะ
อืมใช่ ฟันธงเลยว่ามิจฉาชีพแล้วก็ห้ามกรอกเด็ดขาด
ห้ามกรอกเด็ดขาดเพราะว่ากรอกปุ๊บเนี่ยเสียเงินแน่นอน
ใช่ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเว็บไหนที่ให้ใส่เนี่ยก็คือห้ามใส่และบอกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ครับ อ่า
อีกวิธีหนึ่งที่ดูได้ก็คือเว็บไหนเนี่ยจะเป็นเว็บที่ปลอมนะคือ
ครับ
เวลาเรา search อย่างเช่นแพลตฟอร์ม OpenSea ก็ได้แพลตฟอร์มที่มันใหญ่ๆใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
การ search ใน Google เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบลิงก์ลิงก์ลิงก์ใช่ไหมครับ
ครับ
มันอาจจะมีบางช่วงที่เห็นว่าเฮ้ยทำไมลิงก์นี้ก็ OpenSea ลิงก์นี้ก็ OpenSea OpenSea หมดเลยถ้าคนไม่สังเกตเนี่ยไม่ได้ดูตรง
เออ เออ
ยู อาร์ แอล ซึ่งไม่มีใครดูแล้วเราเห็นชื่อเราก็กดลิงก์เข้าไปเลยใช่ไหม
ครับผมเออเออ ใช่
บางลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์ปลอม
อืม
อันนี้น่ากลัวมากคือคือถ้ามันถึงขั้นที่แบบแฮกเกอร์เก่งๆหน่อยเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องเชื่อมกระเป๋าแค่กดลิงก์เนี่ยมันก็เชื่อมอัตโนมัติละ
อืม
อืมมันก็มีเพราะว่าอย่างแบบเบราว์เซอร์ Chrome หรืออะไรพวกเนี้ยมันมี extension ของ
ครับ
wallet อยู่แล้วเนาะ
อ่า
อืมมันก็อาจจะลิงก์เข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูลิงก์ ยู อาร์ แอล ด้วยว่าไอ้ที่เรากดเนี่ยถูกไหม
อืม
หรือว่าอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือถ้าเป็นเว็บมิจฉาชีพที่ก๊อปเว็บใหญ่เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะขึ้นคำว่าโฆษณา
เออเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่นะ
อืม
เว็บเว็บหลักๆอ่ะ
ครับผม
เขาไม่ค่อยยิงโฆษณาของตัวเองกันอืมเพราะ
ใช่เขาจะไม่ยิงเพราะว่ามันใหญ่อยู่แล้วอืมไม่จำเป็นต้องเสียตรงนี้อยู่แล้วใช่ครับ
เออใหญ่อยู่แล้ว ครับผม เออแต่อันนี้อาจจะแล้วแต่บางช่วงบางบางช่วงแคมเปญใหญ่ของเว็บใหญ่อันนี้เขาอาจจะยิง
อืม
ad บ้างอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันดีๆ
อืม ใช่ครับผม
นะครับเออเอออันนี้ยังโยงไปถึงเรื่องของกระเป๋าเงิน wallet
อืม
hardware wallet ด้วยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ที่เป็น จะเรียกว่าเป็น hot wallet ใช่ไหมเออหรือว่า
อืม Hot Wallet
software wallet software wallet อ่าอย่างเช่นใน
Software Wallet ครับผม
MetaMask อะไรอย่างนี้
อืม
ถ้าเราเข้าสู่เว็บพวกนี้เนี่ยเออแล้วมันจะมีการเชื่อมกระเป๋า
อืม ครับผม
อ่าเชื่อมกระเป๋าของเราเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าเราใช้แค่ software wallet เนาะ
อืม
เออเราเชื่อมกระเป๋าอะไรเงี้ยการทำธุรกรรมอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนโจมตีจากเว็บตรงนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับอย่างเช่นเราเข้าเว็บปลอมเออแล้วเราไปกดเชื่อมกระเป๋าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออเขาก็อาจจะดูดเงินดูดอะไรได้นะดูดเหรียญของเราได้แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น
อืมใช่ครับ
hardware wallet
ครับผม
เออ ในการที่เราเข้าตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เสียบตัว wallet ของเราอยู่เนี่ย
อืม
มันก็ไม่สามารถเข้าสู่กระเป๋าเราได้มันจะไม่เห็นกระเป๋าของเรา
อืมใช่ครับผม
อืมพอเราเก็บเงินไว้ในตัว wallet ของเรา นะ
ใช่ครับ
ก็มันจะเพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งรวมไปถึงต่อให้เราเผลอเสียบแล้วแบบเออเราเผลอ
อืม
connect ไป
ครับ
เออการยืนยัน
อืม
ก็ต้องใช้การยืนยันจากปุ่มของเราอยู่ดีจากมือของเรา
ใช่เรียกว่ายังมี backup อีกหนึ่ง step นั่นเองครับผม
ใช่ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อดีของ Hardware Wallet
ครับผม
นะที่เอออยากจะแนะนำว่าหลายๆคนควรจะซื้อมาปกป้องเงินของเรานะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมานี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเปล่าประโยชน์เลยก็ได้
อืม ใช่ อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเกิดหลงกลมิจฉาชีพได้ง่ายๆ
ใช่ครับผม
เออทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาให้ใช้กระดานที่ไว้วางใจได้เออให้ใช้
อืม
Hardware Wallet ให้ใช้นู่นใช้นี่เออไม่มีประโยชน์เลย
อืม ไม่มีประโยชน์
ถ้าเราหลงกลมิจฉาชีพเออเผลอกดยืนยัน
ใช่ เออถ้าแบบ
เออเผลอบอกรหัส
มีการโทรมาบอกให้กดยืนยันฮาร์ดแวร์เนี่ย แล้วเราเผลอกด
เออ
อันนี้ก็ป้องกันไม่ได้แล้วใช่
ใช่ก็ไม่มีอะไรป้องกันได้รวมถึงเผลอบอกรหัส
ใช่ครับผม
seed phrase
อืม
สิบสองตัวของเราเออเผลอบอกไปก็ก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ตรงนี้
อืม ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับผม
ก็คือตัวเรา
ตัวเรา ใช่ครับ
อ่าควรจะมีสติตลอดเวลา
อืม
ในโลกของคริปโตแน่นอนครับว่ามันเป็นโลกของสกุลเงินดิจิตอลโลกของออนไลน์
ครับผม
อ่าการเชื่อมต่ออะไรกันเนี่ยมัน มันง่ายขึ้น
อืม
อืมแต่ด้วยความที่มันง่ายขึ้นนี่เนี่ยก็เป็นช่องให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวเราได้มากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผม
ก็หรือว่าสำหรับใครที่เคยอาจจะโดนมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วเกิดว่าแบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนๆฟังได้รวมถึงมีวิธีการป้องกันอะไรยังไง
ใช่ครับผม ครับผม
เออจะสามารถป้องกันเผื่อว่าจะช่วยคนอื่นๆได้ต่ออีกนะครับผม
ครับผม
รวมถึงสำหรับใครที่เคยโดนโจมตีเคยโดนอะไรไปแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะสามารถมาแก้ไขใหม่ได้
อืม ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมจริงๆแล้วใครมีช่องทางอื่นๆอะไรเงี้ยอยากจะเสนอเราหรือว่าอยากจะมีความเห็นอื่นๆมาเสนอก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ในช่องคอมเมนต์ในช่องของ
อืม ครับผม
YouTube นะครับครับผมหรือว่าในพอดแคสต์จะไม่มีช่องให้คอมเมนต์เนาะ
ครับผม ครับ
อืมก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ใน YouTube เหมือนกันใน Channel อาตี๋อัปเดตนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดแชร์คลิปนี้นะครับผมเพื่อจะเพิ่มเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับ
ครับผม อืม
อ่าอาจจะเป็นคนทางบ้านเออที่เดี๋ยวนี้ก็มีมิจฉาชีพว่ากันตามตรงในประเทศไทยก็มีมิจฉาชีพที่เอาชื่อของคริปโตเออมา
ใช่ อืม มาแอบอ้าง
มาแอบอ้างเหมือนกันนะก็ลองแชร์คลิปนี้ไปบอกคนทางบ้านกันได้ครับผมจะได้เออหายห่วงจะได้ใช้งานโลกคริปโตให้มันปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
นะแล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ Channel อาตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์ฮะ ก็สามารถกดติดตามกันได้ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ผมตีโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ